วันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของการอยู่กันด้วยความรัก ถ้าพูดถึงความรักเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่ทุกคนโหยหา มนุษย์ในโลกนี้หรือแม้กระทั่งสัตว์ ล้วนต้องการความรัก ปราชญ์จึงสอนเรื่องของความมีเมตตา อยู่กันด้วยความเห็นอกเห็นใจ ด้วยความเข้าใจกัน แบ่งปันซึ่งกันและกัน มีข้อผิดพลาดอะไรบ้าง ก็ให้อภัยกัน บุคคลผู้ทำสิ่งที่ผิดพลาด ก็หาวิธีการแก้ไขทำใหม่ทำให้ดี บุคคลผู้ทำดีอยู่แล้ว ก็ให้รักษาความดีนั้นให้มากยิ่งยิ่งขึ้นไป และก็อย่าอิจฉาตาร้อน อย่ารังแกกัน ให้มองว่าทุกคนเนี่ย ล้วนต้องการความสุข ไม่ปรารถนาความทุกข์ เมื่อเอาตนเองเป็นข้อเปรียบเทียบ และมองเห็นผู้อื่นว่าเขาก็เหมือนกับเรา ในที่สุดเราทุกคนก็จะสามารถอยู่ร่วมกันด้วยความรัก ด้วยความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และแบ่งปันได้